ทุกคนลองนึกภาพดู หากผมนั้นถูกกลายร่างเป็น 6 7 มันจะเป็นอย่างไร และนี่ก็คือคอมเมนต์ที่ผมนั้นถูกใจในคลิปที่แล้ว ทุกคนอย่าลืมคอมเมนต์กันเยอะๆ เพื่อที่ว่าผมนั้นจะเอาขึ้นในคลิปหน้า และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์หรือว่ากระทืบไลค์และกด Subscribe จะเป็นอย่างไรนั้นไปชมคลิปกันเลย เฮ้ย นี่มันเซเว่นอย่างนั้นเหรอ ผมอยากจะได้ 6 7 น่ะ ใครจะมีบ้างไหมเนาะไหนดูซิว่านี่มัน
เฮ้ยหวัดดี
ว้าวนี่นายมี 6 7 ด้วยอย่างนั้นเหรอ นี่เอามาจากไหนวะเนี่ย
โอ้แน่นอนจริงๆแล้วฉันก็มีแค่ six แล้วก็เซเว่นอย่างเดียวนะแล้วก็จากนั้นนะฉันก็ได้ผสมมันจนมันกลายร่างเป็น six seven หนึ่งตัวที่มีมูลค่ามหาศาลเลยนะ
โว้อย่างเจ๋งเลยอ่ะ ฉันคิดว่าฉันอยากจะได้มั่งสักตัวหนึ่งเนี่ยนะ แต่ว่าตอนนี้ฉันมีแค่เซเว่นนะโถ่เอ้ยเราจะหาที่ไหนแล้วเนี่ย six เนี่ย
ไม่รู้สิแกก็อาจจะไปขโมยกับไอ้ลุงแก่ลุงบ๊วยนั่นน่ะ
อ๋อลุงบ๊วยมีอย่างนั้นเหรอ จริงเหรอไหนดูซิว้าวจริงด้วยนะเฮ้ยลุงบ๊วยเอ้ยเดี๋ยวนะ แต่ลุงบ๊วยไม่อยู่นี่นะ ขอใช้บินไปก่อนแล้วกัน โอ้บินไม่ได้ไม่เราขโมยเลยแล้วกัน ตอนนี้ช่วงแวบโอ้หมายเลข6จริงด้วยอ่ะ <laughs> ผมมีหมายเลข7นะทุกคน เร็วเข้า ผมจะเอา 6 7 นี่แล้วก็มาผสมกันจากนั้น ผมก็จะกลายร่าง ไม่ใช่ ผมกลายร่างอย่างนั้นเหรอ ไม่สิ ผมก็จะมี 6 7 no ผมขโมยสำเร็จ เย้เอาละลุงบ๊วยไม่อยู่ด้วยนะสิ เฮ้ยอย่างเจ๋งเลยนะเนี่ย
เฮ้ยไอ้เจทีวีนายเห็นไอ้ six ของลุงบ๊วยหรือเปล่าเนี่ย
ตัวเลขซิกอย่างนั้นเหรอ ผมไม่รู้นะสิ
มันหายไปเนี่ยทำไงดีเนี่ยใครขโมยวะเนี่ยนายเห็นหรือเปล่าเงยอย่าให้รู้นะ ว่าแต่นั่นมัน six นี่นะ
ใช่
นี่เอามาจากไหนเนี่ยฮะเฮ้ยอย่าบอกนะ
เอ้ยเดี๋ยวใจเย็นก่อนนะลุงบวยผมไม่ได้ขโมยนะ ผมนี่หามาได้นะ ผมซื้อมาน่ะ
ว้าวนี่นายมี six seven เลยนะเนี่ยถ้านายผสมร่างเดียวกันนายจะมีตัวโมเดลที่มีมูลค่ามหาศาลน่ะ
อย่างนั้นเหรอ ใครๆก็บอกอย่างนี้ และไอหมอนั่นมันก็มี six seven ด้วยนะ แต่ก็อยากจะรู้จริงๆนะว่าเขานั้นผสมมาจากไหนนะทำไมผมมีตัวแย่อย่างนี้แล้วเนี่ย อยากจะได้แค่ตัวเดียวอะนะ เฮ้ยทำไงดีนะ นี่มันคืออะไรกันเนี่ย
เฮ้ย นายฟังฉันนะ นี่ที่นี่แหละนะที่ฉันนั้นเอา six แล้วก็เซเว่นมาผสมกันนะเป็นร่างเดียวกัน แน่นอน นายก็จะได้มันนะฉันรอดูเลยนะเนี่ย
แล้วมันต้องทำยังไงกันล่ะเนี่ย ฉันเห็นบล็อกทองเพียบเลยน่ะ
โอ้ฉันลืมไปนะนายมีบล็อกทองหรือเปล่านะ
ก็มีอยู่นะ ฉันมี6ก้อนน่ะ
ใช่ นายต้องเอาบล็อกทองพวกนี้แล้วก็ไปวางไว้ให้มันครบนะ
มันต้องใช้กี่ก้อนแล้วเนี่ย มันจะได้หรือเปล่าเนี่ย
แน่นอนมันต้องได้อยู่แล้วล่ะ
ถ้ามันไม่ได้แล้วก็ six seven ของฉันมันจะพังแล้วก็มันจะสูญเสียหรือเปล่าเนี่ยนะ
อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะแต่นายต้องดูให้ดีนะว่า six seven น่ะนายต้องวางให้ถูกนะ
โอเค ได้เลย ฉันพร้อมแล้ว เย้ เอาละ
เอ้ยเดี๋ยวก่อน
ฮะ อะไรอย่างนั้นเหรอ
ดูเหมือนวันนายจะวางผิดไม่ใช่เหรอ
วางผิดยังไงล่ะ ก็นี่มันมี six เราก็เอาเซเว่นมาวางไว้ นี่ six seven
ไม่ใช่อย่างนั้นสินายต้องเอาเซเว่นแล้วก็มาวางไว้เซเว่นสิ
ฮะมันก็คงไม่ใช่นะสิโถ่ไอ้นายนี่มาสอนฉันทำไมเนี่ยฮะเฮ้ยว้าวดูนี่สิ มันมีอะไรเนี่ย
ใช่มันกำลังจะกำเนิดแล้วล่ะ
นั่นมันไฟอย่างนั้นเหรอ มันกำลังจะรวมร่างเดียวกัน หรือว่าผมนั้นจะได้ six seven ถึงมา2ตัว เฮ้ย หรือเปล่าเนี่ย
ฉันคิดว่าน่าจะผิดพลาดอะไรบางอย่างแน่ๆ
เฮ้ย เดี๋ยวนายรอดูเลยละกัน Let's go let's go เรามาลุยกันเลยทุกคน กดไลค์ ย่าโอ้
อ่ะเฮ้ยมันกลายร่างเป็น Six Seven ได้ไงเนี่ย
เดี๋ยวนะ
แต่ว่าไอ้เจทีวีมันหายไปไหนเนี่ยฮะ
ไม่นี่แหละนี่คือร่างของฉันเองนะทำไมเดี๋ยวนะนี่ผมกลายร่างเป็น Six Seven อย่างนั้นเหรอไม่นั้นเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
นี่นายกำลังกลายร่างเป็น Six Seven อย่างนั้นเหรอ
หมายความว่าไงเนี่ย
อ๋อดูเหมือนว่าไม่ผิดพลาดนะแต่ว่านายไปอยู่ฐานของฉันกันเถอะ
ไม่นะฉันคิดว่าเอา Six Seven คืนมานี่มันเกิดอะไรขึ้นนะทำไมผมกลายร่าง Six Seven เนี่ย
ฮ่าฮ่านายจะได้อยู่ในฐานของฉัน
เฮ้ยไม่นะบ้าตายนะมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเฮ้ยแล้วนี่มันเกิดอะไรขึ้นกับผมเนี่ยเฮ้ย Six Seven เราเป็นร่างนี้ได้ยังไง
โอ้น้ำมัน Six Seven ไม่นะเป็นไปไม่ได้นะอยู่ๆมันเกิดขึ้นได้ไงเนี่ย
ใจเย็นก่อนนะลุงบ๊วย
โอ้เดี๋ยวนายพูดได้อย่างนั้นเหรอจะบ้าตายฉันน่ากลัวให้มาอยู่ในฐานของฉันเร็วเข้าฉันซื้อนานแล้วกันนะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะนี่ผมไม่ใช่โมเดล Brainrot นั่นเนี่ยเฮ้ยผมคือ JTV น่ะ
อ๋ออย่างนั้นเหรอเอ้ยบ้านะ Six Seven พูดได้ฉันเพิ่งรู้เลยนั่นเนี่ย
ไม่นะเฮ้ยผมอยู่ไปฐานผมดีกว่าอะไรกันเนี่ยลุงบ๊วย
เฮ้ยจะไปไหนเนี่ยฮะ
ไม่นะผมก็อยู่ในฐานของผมสิผมไม่ใช่ Six Seven นะผมคือ JTV น่ะ
เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยแกจะมาอยู่ในฐานของไอ้ JTV ทำไมกันเนี่ยเฮ้ยมันมีช้างสตรอเบอรี่อยู่แล้วนะมันรวยมากเลยนะ
อย่างนั้นเหรอไม่นะผมไม่ได้มีโมเดล Six Seven ผมคือ JTV ไม่นะทำไงดีแล้วเนี่ย
เฮ้ยฝากไว้ก่อนเถอะนะฉันจะขโมยไว้ JTV ถ้าแกไปอยู่ในฐานของมันน่ะ
ทำไมเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยไม่นะเฮ้ยร่างของผมทำยังไงกันดีเนี่ย เฮ้ยลุงบ๊วย
อ๋อไอ้ JTV มีอะไรเนี่ยฮะ
ดูนะผมคาดว่าเป็น Six Seven น่ะ
โอ้ไม่นะนี่มันเป็นไปได้ยังไงเนี่ยฮะ
ผมไม่รู้เหมือนกันน่ะ
นี่แกไปทำอะไรมาหรือเปล่าเนี่ยฮะ
ลุงบ๊วยช่วยมาช่วยผมก่อนได้ไหมนะตอนนี้ผมคิดว่าผมจะแปลร่างให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมไม่ได้ดูเหมือนว่าร่างของผมอยู่ๆมันก็สลับเปลี่ยนแบบว่าโดยผมไม่รู้ตัวน่ะ
อ๋อโอเคเดี๋ยวนะนั่นมันห้องลับของแกอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วลุงบ๊วยเพิ่งรู้อย่างนั้นเหรอ
เฮ้ยเนี่ยมันบ้าอะไรกันเนี่ยลองไปดูหน่อยสิเฮ้ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงกันเนี่ย
แน่นอนลุงบ๊วยไม่ต้องห่วงนะ
อ๋อเนี่ยมันอะไรกันเนี่ย
ใช่แล้วล่ะลุงบ๊วย
อ๋อเนี่ยมันร่างของแกอย่างนั้นเหรอ
ใช่มันร่างของผมเอง
นี่แกมันสร้างมาได้ยังไงกันเนี่ย
คือตอนนี้นะผมกลายร่างเป็น Six Seven ใช่ไหมลุงบ๊วยผมก็เลยอยากจะให้ผมนั้นกลายร่างเป็นตัวปกติเหมือนเดิมให้ได้นะโดยที่ว่าผมอยากให้ลุงบ๊วยนั้นมากดปุ่มของผมไว้ตรงนี้หน่อยเพราะว่าผมนั้นจะเข้าในห้องแลบนี้นะ
อย่างนั้นเหรอมันจะดีเหรอเนี่ยเฮ้ยฉันไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะนี่แกทำบ้าเลยวะเนี่ย
เอาล่ะลุงบ๊วยพร้อมนะเฮ้ยอย่าเอาล่ะ
เอาล่ะฉันพร้อมละเฮ้ยมันจะเป็นอะไรยังหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ยอย่าว้าวดูนี่สิดูเหมือนว่าผมมีไฟ ร่างของผมลุงบ๊วยดูนี่สิร่างของผมนั้นกำลังเปลี่ยนโย่เอาไม่นะเนี่ยมันอะไรกันเนี่ย
นั่นมัน 666 นี่มันเกิดอะไรขึ้นใน JTV
นั่นน่ะสิผมไม่รู้ผมอยากจะเป็นตัวเหมือนเดิมนึกว่าจะไปไหนเนี่ย
เฮ้ยฉันไปก่อนแล้ว
เอ้าไม่นะ ดูเหมือนว่าโอ้ดูร่างของผมสิฮะดูเหมือนว่ามันสลับกันไปมานะมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเฮ้ยมันไม่ได้ผลอย่างนั้นเหรอทำไงดีเนี่ยเฮ้ย ฮะดูเหมือนว่าอยู่ๆในช่องของผมนั้นก็มีพลังของ Six Seven เข้ามาในตัวผมอย่างนั้นเหรอว้าวดูนั่นสิว้าวนี่มันพลังไฟที่มี Six Seven เป็นพลังของผมนี่มันบ้าอะไรกันเนี่ยผมจะทดลองให้ตัวเองนั้นกลับมาเป็นเหมือนเดิมแต่สุดท้ายผมก็มีพลังมันเพิ่มขึ้นมาแถมยังตัวผมนั้นสลับไป Six Seven ที่จะอัปเกรดให้มากขึ้นกว่าเดิมอย่างนั้นเหรอมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยทุกคน แต่ <laughs> ดูเหมือนว่ามันก็เจ๋งดีนะแต่ผมอยากจะเป็นเหมือนเดิมนะทำไงดีเนี่ยต้องมีวิธีสิ
ไอ้
ไม่นะดูเหมือนว่าไอ้หมอนี่มันหายไปไหนเนี่ยมันคงไม่รู้นะสินะถ้าสมมติว่าเห็นโมเดลของตัวเองกำลังเดินเพ่นผ่านอยู่นะขโมยเลยละกันเฮ้ยขโมยของมันก่อนไม่นะไม่นะไม่นะชงแวบวางไว้แล้วก็ว้าวดูเหมือนว่ามีมังกรด้วยนะนี่ที่ผมขโมยมาเมื่อกี้นะยังเจ๋งเลยใช่ไหมล่ะทุกคนเฮ้ยก็เจ๋งก็เจ๋งอ่ะ <laughs> เฮ้ยว่าแต่มันจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไงเนี่ยเฮ้ยผมคิดว่ามันต้องมีวิธีสิทำไงดีเนี่ยนะ
เอ้ยเจทีวีมาอีกแล้วอย่างนั้นเหรอเฮ้ยนี่นายกลายเป็น Six Seven น่ะถ้ามาอยู่ในฐานของฉันฉันก็รวยเลยนะเนี่ย
โอเคงั้นผมขออยู่ในถังลุงบ๊วย1วินี่นะ drop ไปซะ
เป็นไงล่ะแค่หนึ่งก้อนเป็นไงล่ะเฮ้ย
เอาละลุงบ๊วยผมคิดว่ามันต้องมีวิธีสิทำยังไงก็ได้ให้ผมนั้นกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะผมไม่อยากเป็นตัว Six Seven เลยอะนะ
ดูไม่คิดว่ามีวิธีอยู่นะแกต้องไปต่อสู้กับ Triple Six อะนะอย่างที่แกกลายร่างเป็นตัวมันอย่างเมื่อกี้นะ
อย่างนั้นเหรอแล้วผมต้องทำยังไงอย่างนั้นเหรอ
แกเห็นช้าง elephant ของนายไหม
ใช่ผมเห็นทำไมอย่างนั้นเหรอ
ฉันขอสักตัวหนึ่งนะเฮ้ยถ้าแกให้ฉันแล้วก็ฉันจะพาแกไปต่อสู้กับตัวนั้นแล้วก็จากนั้นแกอาจจะกลายร่างเป็นตัวปกติเหมือนเดิมนะ
มันเป็นไปได้อย่างนั้นเหรอ
แน่นอนสิ
เอาล่ะงั้นลุงบ๊วยเอาไปเลยสตรอเบอรี่ elephant นี่ผมยกให้ลุงบ๊วยเลยนะเนี่ย
ว้าวโคตรเจ๋งนี่มันตัว secret
เดี๋ยวมันไม่ใช่แค่ตัว secret นะลุงบ๊วยมันคือตัว OG ที่มีมูลค่ามากที่สุดใน Steal a Brainrot น่ะและที่สำคัญน่ะนะผมคิดว่าผมอยากจะให้มังกรลุงบ๊วยด้วยนะเป็นไงล่ะมังกรเคเนโรนี่ถึง2ตัวเลยนะตัว secret 500 million โว้วเป็นไง
ว้าวมันโคตรเจ๋งเลยนะเนี่ยเอาละเราไปออกเดินทางกันเถอะ
Yes
เอาละที่นี่แหละนายเจทีวี
ฮะมันจะเป็นไปได้ยังไงเนี่ยลุงบ๊วยโว้วทำไมร่างของลุงบ๊วยเป็นอย่างนั้นวะเนี่ย
ดูเหมือนว่าพลังของแกที่ให้ฉันมาน่ะมันโคตรเจ๋งเลยนะเนี่ย
นั่นนะสินะเฮ้ยโคตรเจ๋งเลยอะพลังไฟแบบว่ากินของลุงบ๊วยแต่ว่าลุงบ๊วยไม่เป็นอะไรอะนะแล้วที่นี่มันคืออะไรเหรอลุงบ๊วย
ที่นี่ฉันคิดว่านะที่นี่ก็น่าจะเป็นที่อยู่ของมันแหละนะเดี๋ยวมันก็มา
ลุงบ๊วยรู้ได้ไงวะเนี่ยโอ้นั่นไงมันมาแล้วจริงด้วยลุงบ๊วยรู้ได้ไงเนี่ย
ใช่แล้วล่ะมันคือ Triple Six กันนะ
โอ้มันอย่างเจ๋งเลยเนี่ย
เอาล่ะฉันคิดว่าแกต้องไปต่อสู้กับมันแล้วก็จากนั้นนะก็เอาโมเดลของมันมาให้ฉัน
ทำไมมันฟังดูแปลกๆวะเนี่ย
เอาล่ะไปจัดการมันเร็วเข้าเสียเจทีวีอย่ามัวแต่เสียเวลาเดี๋ยวมันก็หายไปเนี่ยฉันก็คงไม่ได้นะสิ
ทำไมผมรู้สึกว่ามันแปลกๆวะเนี่ยเฮ้ยเอาละเอาละถ้าอยากต่อสู้กับฉันแล้วก็ฉันก็สามารถบินได้เหมือนกันนะเนี่ยมัน Triple Six จริงด้วยไอ้ฉัน Six Seven ตัวไหนมันโหดแข็งแกร่งกว่ากันวะเนี่ยมาว้าวดูเหมือนว่าหนีนะก็มาสิ นายมีพลังของนายฉันก็มีพลังของฉันเหมือนกันแหละวะนี่นะนี่นะ triple six อย่างนั้นเหรอ
Well well well
โอ้เกิดอะไรขึ้นนายกำลังจะตายนะสิ
โอ้ยนี่แกทำบ้าอะไรอยู่วะเนี่ย
นั่นนะสินะเอองั้นแกก็ตายซะย่านี่นะเออตายเฮ้อเป็นไงล่ะ
โอ้เป็นไงบ้างเจทีวี
ผมนั้นได้มา six triple six อย่างเจ๋งเลยอ่ะลุงบ๊วย
อ๋ออย่างนั้นเหรอเอาล่ะกลับฐานของเรากันเถอะเดี๋ยวนะ
จะกลับเลยเหรอ
ใช่นะสิมัวรออะไรล่ะ
เอ้าเฮ้ยอะไรวะเนี่ยข้ามมันทำไมวะเนี่ยทำไมร่างของผมนั้นทำไมยังเป็นเหมือนเดิมนั่นเนี่ยโถ่เฮ้ย
อ๋อรีบมาเร็วเข้าเจทีวี
เฮ้ยนี่มันหมายความว่าไงเนี่ยแล้วทำไมร่างของผมนั้นมันเป็นเหมือนเดิมแล้วเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวแกก็ได้รู้ว่าแกนั้นสามารถเป็นตัวปกติได้อะนะเอาล่ะตอนนี้นะฉันมีช้าง elephant แล้วก็จากนั้นมี dragon cannelloni ถึง2ตัวฉันรวยที่สุดในเกมนี้แล้วล่ะ
อะไรกันเนี่ยเฮ้ยแต่ว่าให้ผมทำไงล่ะ
เอาล่ะแกเอาตัวโมเดล 6 Triple Six แล้วก็จากนั้นไปวางไว้
โอเคได้ย่าเรียบร้อยฮะ
ในที่สุดฉันก็รวย
อะไรกันเนี่ยลุงบ๊วย
ใช่แล้วล่ะฉันรวยยังไงล่ะ
รวยยังไงกันเนี่ย
แกมันโง่นะเชื่อฉันนะฉันโกหกแกนะเจทีวี
เอาเฮ้ยอะไรกันเนี่ยนึกว่าจะช่วยผมทำให้ได้สำเร็จนะทำไงทำไมทำงี้น่ะเฮ้ยลุงบ๊วย
ทำไมอย่างนั้นเหรอฉันจะขอล็อกบ้านก็แล้วกัน
ก่อนที่จะล็อกบ้านนะเฮ้ยย่านี่นะ
นี่แกทำอะไรเนี่ยโอ้ไม่นะนี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเจทีวี
เอาล่ะลุงบ๊วยคาราเป็น six seven อย่างนั้นเหรอร่างผมกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้ว
โอ้นี่แกทำบ้าอะไรเนี่ยโอ้ไม่นะโมเดลของฉัน
โมเดลของลุงบ๊วยผมขอขโมยแล้วกันเป็นไงล่ะของคืนเลย secret ก็เอาด้วยเอาตัวกากผมก็เอาด้วยเอาหมดเลยละกันเหมือนว่าลุงบ๊วยกำลังจะไปไหนเนี่ย
อยู่ๆทำไมเหมือนฉันนั้นโดนบังคับให้ตัวเองนั้นกลายเป็นตัวของแกวะในเจทีวี
อย่างนั้นเหรอจริงปะเนี่ยให้ดูสิว้าวอย่าบอกนะว่าลุงบ๊วยจะเป็นตัวโมเดล six seven แล้วก็ drop ทองให้ผมน่ะ
อ๋อมันเป็นไปได้ยังไงเนี่ยฮะมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เอาละในที่สุดตอนนี้ผมก็กลายร่างเป็นตัวปกติแถมยังมีโมเดลอีกมากมายแน่นอนผมนี่แหละรวยที่สุดนะ <laughs>